สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาแก้ปัญหานะครับ รุ่นของ Canon อี สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ อี สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ ตัวที่มีถาดกระดาษด้านล่างก็คือถาดที่เป็นถาดด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้ปัญหาของรุ่นนี้ก็คือกระดาษชอบติดนะครับ เนื่องจากเราใส่กระดาษเข้าไปลึกจนเกินไปนะครับ เวลาใส่กระดาษนะครับ รุ่นนี้นะฮะฝาตัวนี้ต้องปิดลงต้องเปิดลงอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเครื่องจะ error นะครับ จะใช้งานไม่ได้ต้องเปิดลงอย่างนี้นะครับกระดาษที่ใส่นะครับ ให้ใส่ถึงล็อกพอดีนะครับ ล็อกอยู่ตรงไหนฮะล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับโผล่จากตัวนี้มาประมาณสักหนึ่งถึงสองเซนนี่ประมาณนี้พอใส่เข้าไปตึงมือคือให้พอเลยนี่ครับ มันตึงมือแล้วพอ อย่าดันเข้าไปแบบลึกเกิน บางคนดันเข้าไปอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาดึงกระดาษนะฮะเห็นไหมปลายกระดาษมันมันล่นเข้าไป เวลาดึงเนี่ยมันจะดึงเข้าไปทั้งปึกนะครับ อันนี้คืออย่าใส่เข้าไปดันเข้าไปเยอะ ให้พอตึงมือก็คือว่านี่ครับประมาณนี้ ให้มันเหลือขอบตรงนี้เลยมานิดนึงเวลาใส่นะ อ่า อย่าใส่เข้าไปลึก และอย่าดันเข้าไปจนเกินไปนะครับอันนี้เวลากระดาษติดทำยังไง เวลากระดาษติดรุ่นนี้นะครับ กระดาษติดมันจะมีช่องด้านหลัง ตัวนี้ครับในการที่จะดึงกระดาษออกนะครับ เราถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถ้ากระดาษติดนะครับ เปิดตัวนี้บีบ มันจะเปิดไม่ได้เห็นไหมฮะ เพราะว่ามันติดโต๊ะ ให้เลื่อนเครื่องออกมาสักหน่อยก่อน เห็นไหมฮะ มันก็จะเปิดได้ อย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงกระดาษที่ติดออกทางด้านหลัง คือตรงเนี้ยดึงออกมาได้เลยนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเครื่องอยู่ในลักษณะอย่างนี้ มันจะเปิดไม่ได้ มันจะติดโต๊ะนะฮะ เลื่อนเครื่องมานิดนึงนะครับ แล้วก็ปล่อย เห็นไหมฮะ มันจะสามารถเปิดได้ เราก็ดึงกระดาษที่ติดออกทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลัง แล้วก็ปิดให้สนิท บีบปิดเข้าไป อย่างนี้ครับ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ อันนี้คือแก้ปัญหากระดาษติดนะครับ เกิดจากการที่เราใส่กระดาษตัวนี้เข้าไปลึกจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ครับ กระดาษถาดล่างนะครับ อย่าใส่ลึก ใส่ไปประมาณนี้ ให้มีปลายกระดาษโผล่มาประมาณนี้นะครับ ส่วนมากจะดึงกระดาษไปทั้งปึกนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของรุ่นนี้ และอย่าใส่กระดาษที่เป็น reuse นะครับ ให้ใช้กระดาษใหม่ reuse ได้แต่ว่าปลายกระดาษต้องเรียบ อย่าให้งอ ถ้าอย่างนี้ใส่เข้าไปติดนะครับ นะดูนิดนึงนะฮะ ตรงนี้งออย่างเงี้ยใส่เข้าไปติดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นต้องจะใส่ต้องดัด หรือเป็นกระดาษที่ใหม่นะฮะ อย่าให้ปลายกระดาษเชิดนะครับ เวลาใส่ก็ให้อย่าให้ดันเข้าไปเยอะนะประมาณนี้ เวลากระดาษติดก็ดึงออกทางด้านหลังนะครับ อ่าลองทำดูนะ